สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ Top News ข่าวบ้าน หมอนิดเปิดดวงทำนายพิธาธนาธร ยิ่งกดยิ่งโต พรรคลุงป้อม แตก ลุงตู่ดวงไม่ดี ประชาธิปัตย์ฝืนยาก จากที่มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งโพสต์ได้น่าสนใจ ทำเอาผู้คนต่างต้องหามาดูคลิปกันบ้างเลย ลองไปเปิดดู Top News เล่นๆ เขาให้หมอนิด หมอดูมาทำนายดวงทิมพิธา หมอนิดบอกว่ายิ่งกดพรรคก้าวไกลยิ่งโต ถ้าไปยุบพรรคเล่นงานพิธา ยังไงก้าวไกลก็จะได้อีก เพราะดวงเขามันเป็นแบบนั้น รวมถึงดวงธนาธรด้วย พิธีกรไปไม่เป็นเลย ด้านชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกมาก อย่างเช่น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า เรื่องดวงน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายของแฟนๆช่องเขาอะ แต่พอหมอดูพูดอย่างนี้ ไม่รู้จะหวังอะไรได้ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไม่ได้บอกแค่เรื่องดวง แต่หมอนิดยังชมวิธีการหาเสียงอย่างการใช้ คิว อาร์ Code ด้วย ฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แล้วปิดท้ายพิธีกรก็ต้องมาให้กำลังใจคนดู ก็เขาพูดตามดวงอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อุตส่าห์ให้หมอดูมา หวังจะปลอบใจคนดู แต่กลายเป็นหดหู่กว่าเดิม ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ท็อปนิว คือเหมือนเจ็บ แต่หมอไม่รับรักษา พอไปอีกโรงพยาบาล เขาก็ไล่ให้ไปที่อื่น ชีวิตบัดซบมาก ไม่มีที่ลง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชิญหมอดูมาอีก เพราะจะเป็นเราที่เจ็บเอง ฮ่าฮ่าฮ่า จริงๆแล้วหมอดูคือส้ม แต่ออกตัวแรงไม่ได้ โหนฟองสนานเผยคำทำนายดวงการเมือง จะได้รัฐบาลหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ หลังจากการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย จะได้หน้าไหน สถานการณ์การเมืองในประเทศไทย เรียกได้ว่ากำลังร้อนแรงเป็นที่น่าจับตามอง ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหนฟองสนาน จามรจันทร์ เกี่ยวกับดวงการเมือง โดยระบุว่า หลังการเลือกตั้ง ดวงเมืองยังไปได้ดีอยู่ แต่ว่าการเมืองก็อาจจะมีอารมณ์กันเยอะมาก อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเช่น การประท้วง ต่อสู้กัน แต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เอง ในการที่จะตั้งรัฐบาลฝ่ายค้านให้รอดูนิดหนึ่ง เพราะจิตใจคนไทยจากดวงเมืองโดนกระทบมาก เดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลายคือเริ่ม สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป และ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป แล้วจะเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมาก สิ่งที่ต้องรีบทำก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเกิดเมือง ถึงวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งปีที่เมืองเรานั้น โอกาสทองต้องรีบทำนะปีนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ต้องรีบทำเลย เพราะดาวใหญ่ให้คุณหมด ดาวร้ายหลบมุม ดาวประจำตัว ดาวประจำชีพ เมืองเป็นสี ตกภูมิสุขอีก ลาภมากเลยนะ เมือง นี่คือโอกาสทองของเรา เชิญชวนกันฝ่าฟันไปให้ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนกรณีเรื่องวุ่นวาย โหรฟองสนานเผยว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นวิถีทางของประชาธิปไตยนะ เราต้องยอมรับ แต่การใช้อำนาจทางการเมือง และการใช้อำนาจในการใดๆนั้น ทุกฝ่ายต้องระมัดระวังให้มาก เพราะพฤหัสกำลังเป็นกาลีจรหมายถึงการใช้กำลัง การใช้อำนาจทางกฎหมายต้องระมัดระวังให้มาก เพราะเรื่องร้ายอาจจะเกิดกับฝ่ายตุลาการ เกิดกับหมอโหร ครูบาอาจารย์เช่น คุณอรรถวิโรจน์ ศรีตุลาก็จากเราไปแล้วแบบไม่น่าเชื่อ การใช้อำนาจทางกฎหมายจะต้องเที่ยงธรรมสุดขีด ไม่ให้ติ ไม่ให้อะไรได้ แล้วเมืองเรานั้นจะผ่านพ้น และตัวรอดของเมืองอันที่สองก็คือ ประชาชนดี ประชาชนส่วนใหญ่จะเป็นสิริมงคล จะออกมาดี และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้ กับเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย จะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ทางด้านของโหรฟองสนานตอบว่า มันพูดยากมาก พวกเราน่ะ ไม่มีเวลาเกิด ครบทุกคน เวลาเกิดเป็นเรื่องสำคัญมาก มันพูดยาก แต่ใครมาเป็นรัฐบาลสบายกว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่ะ และเมืองก็จะได้ฝ่ายค้านที่ดีด้วย ถึงแม้การเมืองจะวุ่นวายขนาดไหน เรานั้นจะได้รัฐบาลที่ภาระไม่หนักเท่ารัฐบาลเดิม เห็นพลเอกประยุทธ์ไหม โควิดมาแล้วก็รัสเซียกับยูเครน รัฐบาลนี้ก็ชิวๆกว่า ถ้าเกิดเขาทำงานดีก็โอเคนะ อาจารย์โอเล่เผย ชะตาดวงเมือง เศรษฐกิจปีนี้พร้อมเปิดลักษณะผู้นำ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ที่ล่าสุดนั้นได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ เผยดวงชะตาบ้านเมืองและลักษณะที่โดดเด่นของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคม เป็นต้นไปนั้นจะมีวิกฤตการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในไทย และทั่วโลกในแบบที่เรานั้นไม่เคยเห็น โดยเฉพาะระบบการเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน เกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆ ที่พลิกฟ้าพลิกดิน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งไม่หนักเหมือนสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเป็นการทำให้ผู้คนนั้นตื่นตัว จะรับมือและจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะประเทศไทย ที่ซึ่งแนะนำให้ระวังในเรื่องของการลงทุนและการใช้จ่ายการวางแผนการเงินดีๆ ปีนี้เป็นปีกระต่ายที่ไม่ธรรมดา ซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงการเมืองจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน จะมีการปฏิวัติระบบการเมืองไปในทิศทางที่ดีขึ้น ที่พัฒนาขึ้น สิ่งใหม่ๆในการรับรู้ข่าวสารด้านการเมืองจะไม่เหมือนเดิม เราสามารถเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอตอบแบบเป็นกลาง อ้างอิงตามตำราโหราศาสตร์ ปีขานที่ผ่านมา ผู้หญิงโดดเด่นมาก ในแวดวงการเมือง พอเข้าปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ มีความอ่อนหวาน เป็นพลังของความหวั่นไหว แต่หนักแน่นและโดดเด่น ถ้าจะเปรียบแบบเข้าใจง่ายๆ ปี หกห้า ปี หกหก ผู้หญิงจะโดดเด่น และมีบทบาทเข้ามาในวงการการเมืองมากยิ่งขึ้น ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ พูดถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ชาวเน็ตถึงกับร้องโอ้โห แม่นจนหน้าขนลุก แชร์กันให้ว่อน หมอปลายทำนายดวงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คนต่อไปของประเทศไทย บอกชัดเป็นคนใหม่เอี่ยมที่ประชาชนถูกใจมาก ทางด้านโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอของหมอปลายพรายกระซิบ เมื่อครั้งที่ไปออกรายการแฉเมื่อ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ทำนายดวงการเมืองของประเทศไทยเอาไว้ว่า คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หรือคนที่ สามสิบ นั้นจะมาจากประชาชนเลือก และจะถูกใจคนมากๆ ซึ่งในช่วงหนึ่งพิธีกรได้ถามเพื่อให้ระบุชัดๆว่า นายกคนต่อไปจะเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ หมอปลายก็ฟันชัดทันทีว่า คนใหม่เอี่ยม สดสดสิงสิง น่ากินมาก พร้อมแนะทิ้งท้ายด้วยว่า อยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชน ดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจาะตามดาว อักษรเหล่านี้มีสิทธิ์นั่งเก้าอี้นายก ดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหรการเมืองชื่อดังอย่างอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ กล่าวในรายการไทยรัฐทอล์ก หลังถูกสอบถามถึงดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกคนเก่าอยู่ครบวาระหรือไม่ และหากมีใหม่ บุคลิกคนแบบไหนถึงจะได้มีสิทธิ์นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นการอ้างอิงตามดาว ซึ่งเป็นเรื่องที่ชำนาญและแม่นยำที่สุดของโหรนั่นเอง คำถามแรก นายกรัฐมนตรีคนใหม่มาจากการเลือกตั้งไหม อาจารย์ตอบว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงก็จะมีนายกคนใหม่ มาจากการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นคำถามถัดมารัฐบาลแห่งชาติมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมอาจารย์ตอบว่ารัฐบาลแห่งชาติอาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าว่าด้วยการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่นั้นก็เป็นไปตามครรลองคำถามถัดมาแล้วนายกคนปัจจุบันจะอยู่ครบวาระครบสมัยหรือไม่ อาจารย์ตอบว่าอยู่ไม่ครบหรอก พระพฤหัสบอกตัวอักษรด้วยบอใบไม้ปอปาพอพึ่งฟอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภามอม้าคนพวกนี้น่ะที่มีอักษรพวกนี้ก็มักจะเด่นมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไรก็ตามคนในรัฐบาลชุดเก่าที่มีอักษรพวกนี้ก็มีโอกาสนะ